สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่เข้ามาถามผมนะผมนะครับว่า เสา ของบ้านปั้นหยากับบ้านโมเดิร์นนะครับแบบไหนใช้เสาที่ยาวกว่าแล้วก็สั้นกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนที่บนกระดานให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะครับว่าเสาทรงปั้นหยากับเสาโมเดิร์นนะครับอันไหนสั้นกว่าและก็ยาวกว่านะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผม พูดเถพูดถึงโมเดิร์นก่อนเนาะ อ่านะครับอ่าเสาโมเดิร์นนะครับอันนี้เป็นพื้นเนาะอ่านะเดี๋ยวผมขีด ให้ทั้งหมดเลยนี่เป็นพื้นนะครับพื้น นี่เป็นพื้นบ้านนะครับ บวก บวกลบศูนย์ศูนย์นะครับบวกลบศูนย์ศูนย์ อ่า เสานะครับเสาโมเดิร์นเนาะ เสาหลังคาโมเดิร์น นี่เป็นเสา ผมจะสมมติที่เสาสี่เมตรนะครับให้เห็นความแตกต่างทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่า อันนี้คือเสานะครับเสาโมเดิร์นเนาะนี่นี่เขียนเป็น โมเดิร์น เขียนถูกไหมโมเดิร์น เออโมเดิร์นแล้วกันนะครับอาจจะเขียนไม่ถูกนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรเนาะอ่ะโมเดิร์นนะครับ อาสีนะครับจะวางอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นระยะที่ ตรงนี้นะครับ เป็นระยะที่สี่เมตรนะครับ นี่ สี่เมตรความยาวเสาโมเดิร์นสี่เมตรปั้นหยาก็จะสี่เมตรเหมือนกันแต่เรามาดูที่โมเดิร์นก่อนนะครับ เสายาวสี่เมตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาสีนะครับ อาสีนะครับก็จะใช้เป็นเหล็กกองหรือเหล็กซีนะครับตรงนี้นะครับ แล้วชายคาจะอยู่ตรงไหนนะครับชายคาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โดยปกติแล้วชายคานะครับจะยื่นออกมาหนึ่งเมตรนะครับ หลังคาโมเดิร์นเสาสี่เมตร ยื่นออกมา ชายชายคานะครับหนึ่งเมตรแล้วก็ตรงนี้จะเป็น อาสีเนาะอ่าอาสี ก็เราก็จะเห็นเสานะครับถามว่าแล้วโมเดิร์นนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ หลังคาโมเดิร์นนะเนาะปากกาไม่ออกนะครับ ปากกานะครับปากกาก็ไม่เป็นใจนี่นะ นี่ หลังคาโมเดิร์นเรานะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม ตรงนี้มันจะสูงกว่าใช่ไหมครับ แน่ ตรงนี้เนาะอ่าตรงนี้นะครับ ชายคาแล้วก็จะยืดออกมา ตรงนี้นะครับก็หนึ่งเมตรส่วนด้านข้างก็หนึ่งเมตรนะครับเราก็จะมองเห็นเสาที่สี่เมตร นะครับโมเดิร์นนะครับเสายาวเท่าไหร่คือเท่านั้นเราเห็นหมดนะครับ อ่าจำไว้นะครับอันนี้เสาโมเดิร์นจะเป็นที่สี่เมตรแล้วถ้าเป็นเสา ทรงปั้นหยาล่ะอ่าทรงปั้นหยานะครับ ทรง ปั้นหยานะครับ ทรงปั้นหยานะครับ ทรงปั้นหยานะครับ เสาที่สี่เมตรเหมือนกันนะครับ เสา ที่สี่เมตร นี่โอ้โหเสาอย่างตรงนะครับ เสา ที่ สี่เมตรนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นสีเหมือนกันนะครับ หลังคาทรงปั้นหยานะครับมีลักษณะพิเศษก็คือ มันจะมีการทำมุมนะครับทำมุมที่กี่องศานะครับโดยปกติแล้วบ้านทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ หลังคานะครับ จะอยู่ที่สามสิบองศานะครับ สามสิบองศาส่วนโมเดิร์นก็จะอยู่ที่ห้าถึงเจ็ดนะครับ ห้าถึงเจ็ดองศานะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม องศาตัวนี้กับเสา ลาดชันองศาลงมาจะบดบังเสาไหมแทบจะไม่บดบังนะครับถ้าชายคาคุณไม่ ไม่ถึงสามเมตรนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่มีใครทำนะครับไม่มีใครทำก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรเนาะสำหรับบ้านหลังคาโมเดิร์นนะครับแล้วหลังคาปั้นหยาเป็นยังไงนะครับนี่ครับ หลังคาปั้นหยานะครับ หลังคาปั้นหยานี่จันทันนะครับจันทันจะมาแตะที่อาสีนะครับ อาสีแล้วก็ลงมาถึงตรงนี้นะครับอ่า และถึงตรงนี้แล้วระยะตรงนี้นะครับระยะตรงนี้ ถึงระยะตรงนี้นะครับเพราะว่าหลังคาปั้นหยาเรามันจะเป็นมุกอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่นี่เป็นเสาอ่ะเขียนเสาให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นกันนี่ นี่นะครับ นี่ อันนี้คือหลังคาปั้นหยาจะเป็นลักษณะตรงนี้ เสาตรงนี้ ถ้าใช้สี่เมตรนะครับถ้าใช้สี่เมตรเหมือนกับ หลังคาโมเดิร์นที่ความสูงเสาเท่ากันนะครับ ตรงตรงนี้นะครับระยะตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้ เอฟ ซี คิดว่ามันคือเท่าไหร่ครับถ้าสามสิบองศานะครับมันจะอยู่ที่หกสิบ ซี เอ็ม นะครับ หกสิบเซนระยะตรงนี้นะครับ ที่ หลังคามันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะลาดชันลงมาแล้วก็มาปกคลุมปกคลุมเสาตรงนี้นะครับ หกสิบเซนแล้วเสาที่เราเห็นนะครับมันจะเหลือเท่าไหร่ แต่มีอีกอย่างหนึ่งคือชายคานะครับ ชายคานะถ้าใช้เชิงชายนะครับถ้าเก็บ สิบห้าเซน ทับยี่สิบเซนทับเก็บสิบห้าเซนนะครับตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเป็นยี่สิบห้า ซี เอ็ม นะครับอ่า อยู่ตรงนี้นะอืมมันก็จะเป็นเจ็ดสิบห้า ซี เอ็ม นะครับแต่เราไม่คิดแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกคนงงไปนะครับเอาแค่หกสิบเซนนะครับระยะตรงนี้หกสิบเซน สี่เมตรลบหกสิบตรงนี้นะครับมันก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่ครับ สามเมตรสี่สิบนี่ไงครับ เรารู้แล้วว่า ในการสร้างบ้านถ้าอยากประหยัดเสา แล้วก็เราอยากจะรู้ว่าเสาบ้านทรงไหนที่ใช้เสาสั้นและก็เสายาวนะครับ ถ้าใช้บ้านโมเดิร์นเสาสี่เมตร บ้านเราที่เราออกออกแบบไว้ก็คือสี่เมตร ก็จะไม่ลดทอนแต่ถ้าเราต้องการ ตรงนี้นะครับ เราต้องการในบ้านที่โอโถงแล้วก็สัดส่วนของบ้านนะครับ ตัวนี้ บ้านปั้นหยานะครับ ต้องบวกขึ้นไปอีกหกสิบเซนนะครับบวกขึ้นไปอีกหกสิบเซนขนาดของเสานะครับมันถึงจะเท่ากับ บ้านโมเดิร์นนะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่านะครับ ในการออกแบบบ้านนะครับในการออกแบบนะครับบ้านทรงปั้นหยานะครับ ตรง ตัวบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี่ครับความสูงของมุกนะครับว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ต้องได้สัดส่วนนะครับต้องได้สัดส่วนนะครับบ้านถึงจะสวยนะครับส่วนโมเดิร์นก็จะเป็นสัดส่วนของโมของโมเดิร์นนะครับแต่ส่วนมากแล้วตัวนี้ บ้านของทรงปัญญาจะสูงกว่านะครับ แล้วก็สำหรับฐานบ้านนะครับถ้าใช้ฐานบ้านที่ไม่สมส่วนกับขนาดตัวบ้านฐานบ้านนะครับนี่ฐานบ้านนะครับฐานบ้านแล้วก็ตัวบ้านนะครับแล้วก็ ความสูงของหลังคาถ้า match ไม่เท่ากันยังไงมันก็ไม่สวยนะครับผม สำหรับบ้านโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นก็คือโมเดิร์นครับมันแปลตรงๆเลยคือเสาสูงเท่าไหร่เอาเท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้จะมีความสวยในแบบของมันนะครับอันนี้จะสวยแบบโมเดิร์นโมเดิร์นแบบร่วมสมัยมากกว่านะครับตัวนี้จะร่วมสมัยเนาะอันนี้เป็นทรงดั้งเดิมของเรานะครับก็ขอสรุปท้ายคลิปเลยเลยแล้วกันนะครับว่า บ้านทรงปั้นหยาเสาจะยาวกว่า โมเดิร์นนะครับในในมุมมองนะครับในมุมมองที่มองเข้ามาตัวบ้านจากชายคานะครับจากชายคาถึงฐานบ้านนะครับอันนี้จะ ตัวมุมมองจากตัวบ้านตรงนี้นะครับจะสั้นกว่า จะสั้นกว่านะครับส่วนการมอง จากด้านข้างเข้าไปที่โมเดิร์นนะครับ โมเดิร์นจะสูงกว่า จะสูงกว่านะครับอ่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาสรุปให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังคร่าวๆเท่านี้นะครับผมสำหรับใครชอบคลิปแบบไหนอยากรู้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับฝากกด กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราสร้างบ้านมานะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ตั้งแต่การเริ่มสร้างบ้านนะครับ การสร้างบ้านนะครับ ถ้าสร้างในขั้นตอนที่ถูกที่ต้องนะครับ ก็จะเป็นการดีกับบ้านของเราเองนะครับ และก็เจ้าของบ้านก็มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างบ้านก็จะเป็นการที่ดีที่สุดนะครับสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเป็นคนรับสายเองนะครับ ก็ แบบบ้านหลังนี้นะครับ สามารถก่อสร้างได้จริงนะครับ ตามที่ผมขึ้นรูปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับว่า มันสามารถก่อสร้างได้แล้วมันก็สามารถสวยได้นะครับ ส่วนระบบโครงสร้างนะครับ เป็นระบบ แบบเสาสำเร็จนะครับ ซึ่งมีราคาประหยัดแล้วก็แข็งแรงนะครับ เราเลือกใช้วัสดุที่สมเหตุสมผลนะครับ ไม่แพงจนเกินไปและไม่ถูกจนน่าเกลียดนะครับ แต่ ในวัสดุอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ใน งานก่อสร้างบ้านของเราหลังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัสดุเกรดที่ค่อนข้างไปทางสูงนะครับ ดูจากการใช้สีนะครับ การที่เราใช้โครงสร้างนะครับ จากที่ทุกคนได้ดูมานะครับ ก็มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน แล้วก็ความเป็นไปเป็นมานะครับ ซึ่ง จะสามารถก็คือ เอฟ ซี ทุกคนจะสามารถรับรู้ได้นะครับว่า บ้านหลังนี้สร้างขึ้นมาโดย มีมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็ไม่มีฟุตติ้งนะครับ หรือการขุดเสานะครับ ฝังเสาแล้วก็เอาดินกลบเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจะทำคล้ายๆกับเสาที่หล่อกับที่เลยนะครับ จะมีความคงทนแข็งแรงแน่นอนนะครับ บ้านไม่ยุบ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เพราะว่า บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านผมเอง ผมก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างสร้างมาก็ ประมาณ หกสิบหก คลิปกว่าๆนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี สามารถไล่ดูทีละคลิปได้นะครับ ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับ เริ่มสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับ สำหรับแบบบ้านหลังนี้ก็อย่างที่บอกราคา สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับผมนะถามว่าแพงไหมถ้าใครบอกว่าแพงก็ แสดงว่าไม่เห็นความสำคัญนะครับผมถ้าชอบในแบบบ้านหลังนี้นะครับผมแนะนำได้เลยว่าซื้อเลยครับ เพราะว่าอะไรมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ ความรู้ต่างๆแฝงอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ ทั้งหมดนะครับที่ผมลงอยู่ในช่องนี้นะครับทุกคนสามารถดูได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้าน ไม่ใช่ว่าจะสร้างได้เฉพาะแบบนี้นะครับแบบอื่นๆก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้กับแบบอื่นๆได้นะครับผม การ ผูกเหล็กนะครับการสั่งเสาการตั้งเสาขั้นตอนลำดับการทำงานของช่างนะครับ จะอยู่ในละเอียด ตรงนี้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับหน้าตาแบบบ้านนะครับเป็นแบบนี้นะครับถ้าสร้างตามแบบ ยังไงก็เป็นแบบนี้นะครับนี่หน้าตาบ้านจะเป็นแบบนี้เลยสะสวยแบบนี้เลยนะครับการตกแต่งบัวนะครับผนังพื้นนะครับความสูงนะครับนะ จะได้แบบนี้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาเรานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างคลิปให้ดูมากกว่า หกสิบหก คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม